สิ่งที่โพสต์ล่าสุด
ที่โพสต์ล่าสุดเป็นจดหมายอันนั้นนะคะ
อ๋ออันนั้นทุกคนตกใจมากเลย
ใช่ใช่มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ความจริงมันคือเนี่ยครับมันเป็นการรณรงค์ของวันโรคหัวใจครับวันหัวใจโลกแล้วก็พอดีทางงานเนี่ยเขาอยากให้ผมรณรงค์ถึงความสำคัญให้คนตระหนักถึงความสำคัญว่าหัวใจเนี่ยสามารถวายเฉียบพลันได้อย่างเป็นเรื่อง SCA คือ Sudden Cardiac Arrest คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยฮะคือเป็นโครงการที่แบบว่าเรามีโปรเจกต์ด้วยการจะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยข้อความด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะให้ความจริงเจตนาคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆซึ่งนี่เป็นเรื่องจริงนะฮะลองไป search ดูใน Google ตอนนี้ภาวะที่คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยเราก็ติดสถิติโลกนะฮะมันมากขึ้นโดยไม่ควรมีก็เลยเป็นการที่อยากจะให้คนตระหนักรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกจังหวะแล้วก็เลยจะมีข้อความที่เขียนถึงเป็นเหมือนความในใจเป็นการระบายเพื่อให้ไม่ใช่ระบายครับพูดผิดหมายถึงเป็นความในใจที่แบบว่า พูดว่าเหมือนจะเป็นการที่ให้ทุกคนไม่ประมาทแล้วก็จะบอกว่าไม่กลัวตายไหมอาจจะใช่ อ๋อมันจะมีอีกโครงการหนึ่งที่ผมจะไปเป็นวิทยากรวันที่4นี้มันพอดีชนกันพอดีไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่าที่ผมโพสต์ว่าการเตรียมตัวตายก่อนตาย อันนี้ผมจะเป็นวิทยากรวันที่4ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเคยพูดไว้ตั้งนานแล้ว ก็คือท่านเคยเทศไว้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตายแล้วมันสอดคล้องกับโครงการนี้พอดีนะฮะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนรู้ว่าควรตระหนักถึงสิ่งนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เพราะหลายคนนึกว่าเป็นจดหมายลาอะไรอย่างเงี้ยพอเห็น
จะเรียกว่าจดหมายลาไหมถ้าเอาเรื่องจริงผมเป็นคนชอบเขียนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่เคยโพสต์ผมจะเป็นคนชอบเขียนว่าถ้าสมมติวันนี้ผมตายผมอยากทำอะไรผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำอันนี้ที่ผมถามตัวเองถ้าพรุ่งนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแต่ส่วนใหญ่ผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้ยกเลิกดีกว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำมันจะทำให้เรา จัดสรรเวลาชีวิตได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตเพราะหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะพี่แบบว่าอยู่ในภาวะอะไรกับชีวิตหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเป็นการที่แบบว่า เรียกว่าแบ่งปันให้คนตรงมากขึ้นอยากให้คนได้รู้สึกแบบว่าไม่ต้องยึดติดกับตัวตนท่านในที่ผมเขียนเนี่ยจะมีตอนช่วงที่บอกว่าอยากให้ใช้ชีวิตแบบว่าโดยไม่ยึดติดคือให้ แน่นอนยังเป็นมนุษย์อยู่ชีวิตทางโลกงานการทุกอย่างต้องทำหาเงินแต่ว่ายิ่งยึดติดยิ่งทุกข์แล้วยิ่งทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยยิ่งตายตอนก่อนตายอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงเลยตอนผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ เพราะผมเข้าโรงพยาบาลมารอบที่โอ้โห6แล้วแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวไปหลายรอบผมเอาอ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็เปิดซีดีอ๋อแล้วก็ ตอนนอน ร่างกายมันรู้สึกมันเจ็บมันก็คงเจ็บแต่มันไม่ได้รู้สึกกับร่างกายเพราะเหมือนเตรียมตัวว่าถ้ามันจะไปก็ มันก็ต้องไปทุกเมื่อห้ามไม่ได้มันเลยทำอันนี้เป็นข้อดีจริงๆครับว่าถ้าจังหวะที่เราจะไปแล้วเรามีสติรู้ว่ายังไงเราก็ต้องไปมันจะทำให้เราเครียดน้อยลงตอนที่จะไป
แสดงว่าทุกวันนี้เรา
หรือว่าเพราะว่าเราผ่านเราเฉียดการตายไปแล้วหนึ่งครั้งมันเลยทำให้เราต้องเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งไหมหรือว่ายังไง
อัน นี้น่าจะใช่แต่ผมเป็นคนชอบเตรียมตัวอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆชอบปฏิบัติธรรมแล้วไปเจอซีดีท่านพุทธทาสเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตายตั้งแต่เด็กแต่พอจะบอกว่า ตรงนะถ้าเทียบคือมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นตอนป่วย พอป่วยตัวเองก็เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นมันทำให้ไม่ยึดติดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ตกใจไหมคะหลายคนแบบฮือฮากับสิ่งที่เราโพสต์มาก
โทรศัพท์ผมร้อยกว่า
แห่ให้กำลังใจ
ตอบไม่ตกโอ้โหแบบว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณทุกความห่วงใยที่สำคัญต้องขอโทษด้วยหากทำให้ใครเข้าใจผิดไปนะครับแบบว่ารู้สึกแบบว่าเกรงใจตกใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะไม่ได้มีอะไรที่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดอะไรครับ
เขาก็เลยไปโยงกับเรื่องครอบครัวของเรากับภรรยาเราตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่น่าจะใช่ครับเพราะกิจกรรมกับลูกตอนนี้ก็เยอะครับแต่ไม่ค่อยได้โพสต์ใช่ฮะทำกิจกรรมเยอะ
อันนี้ขออนุญาตสอบถามก็คือ เป็นคุณพ่อนี่
คือจะเป็นคุณพ่อเหมือนเดิมครับยังไงก็เป็นคุณพ่ออยู่จนกว่าผมจะจากโลกนี้ไปก็คุณพ่ออยู่
ตอนนี้
ก็เขาของเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาคุณแม่ผมก็ทำหน้าที่คุณพ่อใช่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่
แต่คือ สถานะภรรยาไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้คือพ่อและแม่ที่ผมอยากให้เขาโฟกัสต่างคนต่างโฟกัสใช่ครับเป็นคุณพ่อที่ดีดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นนะฮะเอาขออนุญาตถามตรงๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเหมือนว่า
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆฮะไม่ทราบจริงๆไม่เป็นเรื่องที่ผมไม่ทราบจริงๆ
เลิกลากันอะไร
แสดงว่าพี่เอสไม่ได้คุยกับฝั่งคุณแม่
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆก็ต้องถามเขาดีกว่าฮะผมแต่คือในเมื่อ ชีวิตคู่มันคือคนสองคน ถ้าในเมื่ออีกคนตัดสินใจยังไงเราก็ต้องผมไม่ชอบขัดคนอื่น
แสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องเรากับเรื่องภรรยาเลย
อ๋อไม่ เกี่ยวกับการโปรโมทเรื่องSudden Cardiac Arrest ครับการวันหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ผมสงสัยว่าในฐานะพ่อและแม่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเลยครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่เอส
ก็ อาจจะเป็นอะไรที่ มันเป็นบางคำถามเราถามไปต่อให้เราได้หรือไม่ได้คำตอบมันก็อาจจะไม่อยากจะไปกดดันเพื่อได้คำตอบก็เลยแบบว่าถ้าจะคนอื่นตัดสินใจยังไงผมอันนี้เรื่องจริงครับผมเป็นคนไม่ชอบถามเกินสองครั้ง ไม่ชอบถามเกินสองครั้งถ้าถามเกินสองครั้งไม่ได้คำตอบก็คือไม่ถามอีกเลย
พี่เอสและในฐานะพ่อกับแม่เราแบ่งกันดูลูกยังไง
ก็เจอกันตามเวลาวันถ้าต่างคนต่างเขาเรียกว่าจัดตารางเวลากันฮะจัดล่วงหน้ากันยาวเหมือนกันใช่ครับ
แล้วกับลูกสาวตอนนี้เป็นไงบ้างคะก็
เอ๊ะเรามีโพสต์ยังไม่ได้มีโพสต์คลิปหลายคลิปคือตอนนี้ลูกเขาเป็นคนที่แบบว่าต่อรองเก่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะต่อรองเก่งแล้วก็ตอนนี้ให้ลูกเริ่มหัดขายของ มีให้มีกระเป๋าแบบว่าเป็นเขาเป็นแบบว่าแม่ครัวเขาทำอาหารแล้วก็รับโทรศัพท์ลูกค้าแต่คือเป็นเกมนะฮะ แล้วตอนนี้แบงค์20เต็มกระเป๋าเขาแล้วเขาก็จะพกแต่ว่าถ้าเป็นเวลาลอง test เขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกยังไงถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าสั่งของเขาบอกเขาไม่เก็บเงินฟรีแต่ถ้าเป็นคุณป้าคุณลุงเก็บเงิน20 บาท
อ๋อก็ยัง
คุณพ่อไม่เก็บเงิน
อ๋อก็ยังไคเนสอยู่ใจดี
ใช่ ยังใจดีใจดีเป็นคนใจดีมากใช่ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมหรืออะไรกับ
กิจกรรมก็มีกันเรื่อยๆฮะแต่ว่าข้อเสียยอมรับว่าข้อเสียตัวเองคือไม่ได้โพสต์เป็นคนไม่ชอบโพสต์แต่ว่าก็มีเก็บไว้เยอะเดี๋ยวคงต้องให้แบบว่าพี่ปอยครับพี่ปอยช่วยโพสต์ด้วยนะฮะ กิจกรรมของคุณลูกมีหลายกิจกรรมมาก
แต่ว่าลูกสาวก็เป็นความสุขทางใจเราเนาะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าผมชอบเขาที่เขารู้สึกว่าเขาจะฉลาดกว่าพ่อ จริงๆครับผมชอบพูดแต่เด็กตั้งแต่ว่าถ้ามีลูกที่ถ้าลูกฉลาดกว่าพ่อได้เมื่อไหร่นั่นคือความภูมิใจของผม
แต่เอสก็ฉลาดมากแล้วนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็โอเวอร์
คือถ้าฮะ
เข้าป่าไม่ควรจะหวานขนาดนั้น
ไม่ใช่พี่เอสฝากโครงการวันเสาร์ของพี่เอสนะครับ
แต่มันน่ากลัว
โครงการวันเสาร์เรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตาย
ใช่ที่พี่เอสจะบรรยายครับ
วันเสาร์อันนี้เราสถานที่เราคือที่ อมรินทร์ที่อมรเดี๋ยวนะฮะขออนุญาต คุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ลืมชื่อสถานที่กลัวพูดชื่อผิด
บอกรายละเอียดโครงการก่อนก็ได้
โอเคครับคือวันเสาร์ที่4ตุลาคมนะครับผมจะเป็นวิทยากรจะไปให้เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองผสมกับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากธรรมะในเรื่องของการเตรียมตัวตายก่อนตายมันอาจจะฟังแล้วดูเป็นการบรรยายวิทยากรที่รุนแรงจังเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ดูตอนนี้สามารถปฏิเสธความตายได้ ไม่มีจริงๆไม่มีเลยแต่ทุกคนดันลืมเตรียมตัวตายก่อนตายผ่อนบ้านก็ลืมกู้ เตรียมตัวกู้นะฮะมีเตรียมตัวทุกอย่างแต่ไอ้ตายที่มันชัวร์ๆเราไม่เคยเตรียมตัวเลยก็เลยอยากจะแบ่งปันซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องประสบการณ์ตัวเองที่ยังไม่เคยแบ่งปันด้วยอยากจะแบ่งปันในวันเสาร์ที่4นี้นะครับผมในสถานที่
รัชดาภิเษก
อาคารอมรรัชดาภิเษกนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ทราบลองไปดูใน เพจ เอส กันตพงศ์ก็ได้ฮะจะมีรายละเอียดอ้อแล้วก็ไม่เสียค่าเข้านะครับงานเข้าฟรีมีอาหารมีเครื่องดื่มรับรองด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เอถ่ายรูป
Welcome to Star Society.